สำหรับโปโปไม่คิดว่าโปกับพี่พีพีเหมือนกันครับเพราะว่า อืมเขาเรียกว่า เราต่างมี character เป็นของตัวเองนั่นแหละครับใช่อาจจะแค่แบบคล้ายคลึงกันเฉยๆแต่ว่าโปคิดว่าถ้าใครได้มารู้จักโปจริงๆหรือแบบว่าติดตามผลงานโปจริงๆจะรู้เลยว่าแบบว่าไม่เหมือนแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็จะหนักหน่วงนิดนึงครับเพราะว่าต้องแบบเตรียมคอนเสิร์ตด้วยครับแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ประปรายต้องซ้อมไปพร้อมๆกัน
จากจากตอนนั้นเริ่มที่เราเริ่มเข้ามาเป็น trainee แต่ทุกวันนี้จะเราเริ่มฉายแววเป็นศิลปินแล้วเป็นไงความรู้สึก
ก็ดีใจครับดีใจที่วันหนึ่งแบบสามารถทำตามความฝันที่แบบเคยคิดเอาไว้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างนั้นก็แบบว่าได้ทำให้แบบที่บ้านภูมิใจแล้วก็เห็นว่าแบบมาทางนี้แล้วก็รอดเหมือนกัน
จากโปรเจกต์นี้ เจ็ดแปดเก้า มันให้อะไรกับเราบ้างอาโป
จริงๆแบบว่าพูดได้เลยว่าเปลี่ยนชีวิตโปเลยเพราะว่าแบบจากจากที่แบบเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนสาธารณะที่แบบว่ามีงานเข้ามามีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเลย
การการที่ เออการอย่างอย่างชีวิตการที่การมีคนเริ่มรู้จักมากขึ้นนั่นโน่นนี่ก็เราต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดไหนอาโป
จริงๆถ้าพูดในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องมีแบบว่า ระวังนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ครับใช่แต่ว่าเรื่องความเป็นตัวเองก็คือเป็นตัวเองได้ปกติเลย
แต่เราต้องมีกรอบของชีวิตมากขึ้นอย่างการมีแล้ว
ใช่ครับใช่ก็ก็จะมีบ้างในบางเรื่อง
ยากไหม
สำหรับโปโปคิดว่าไม่ยากเพราะว่าเราทำตรงนี้เราก็ต้องมีแบบว่าข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่แบบสามารถทำได้หรือทำไม่ได้อยู่แล้วครับใช่
กับการทำงานตรงจุดนี้ตอนนี้มัน fulfill ขนาดไหนอาโป
ไปได้เรื่อยๆเลยครับ แบบ ตอนนี้สนุกกับการทำงานมากยังแบบว่าไปได้เรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นสายไหนนักแสดงก็ได้ หรือจะเป็นนักร้องก็ได้อะไรอย่างงี้ครับรอโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ
อย่างหลายคนอาจจะโฟกัสว่าบุคลิกท่าทางของอาโปอาจจะคล้ายกับน้องพี่พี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 อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อา ก็สำหรับโปโปไม่คิดว่าโปกับพี่พีพีเหมือนกันครับเพราะว่า อืมเขาเรียกว่า เราต่างมี character เป็นของตัวเองนั่นแหละครับใช่อาจจะแค่แบบคล้ายคลึงกันเฉยๆแต่ว่าโปคิดว่าถ้าใครได้มารู้จักโปจริงๆหรือแบบว่าติดตามผลงานโปจริงๆจะรู้เลยว่าแบบว่าไม่เหมือนแน่นอนครับ
แต่อย่างบุคลิกท่าทางหลายคนจะมองเห็นครั้งแรกจะคิดว่าเอ้ย คล้ายเหมือน โค้งมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นในเรื่องแบบอะไรที่แบบดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็โอเคครับใช่
อย่างกับพี่พีพีมีโอกาสได้คุยกันไหมว่าอยู่ค่ายเดียวกันเจ
จริงๆรู้จักกับพี่พีพีมาสักพักตั้งแต่คือคือเข้ามาใน 789 อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ได้คุยกันครับได้แบบไปมีแบบไปกินข้าวอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้จักกันครับ
งั้นแสดงว่าพอมีทั้งเข้าโปรเจกต์เจ็ดแปดเก้าค่ากับความสนิทสนมอาจจะเพิ่มขึ้น
ก็เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นใช่
เป็นไงบ้างฮะได้มีแนวคิดอะไรจากเขาบ้างไหมฮะมีการพูดคุย กันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับเหมือนก็พี่พีก็คอยให้คำปรึกษาหลายๆเรื่องครับเพราะว่าพอพี่พีก็ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะในเรื่องของแบบในเรื่องของ ในวงการอะไรอย่างงี้ครับใช่พี่พีก็เลยจะให้คำปรึกษาได้เยอะมากๆครับในเรื่องนี้เขาก็จะคอยแนะนำเราในอะไรที่แบบว่าควรจะทำหรือว่าไม่ควรจะทำพี่พีก็จะคอยช่วยเหลือตรงนี้ครับ
คุยกันบ่อย
ถ้าช่วงนี้ก็ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับใช่เพราะว่าพี่พีก็งานยุ่งพอสมควรเหมือนกันตัวโปเองก็ยุ่ง <laughs> ใช่เลยแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกัน
อย่างตัวโปที่กดดันไปหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยไอ้คล้ายคล้ายพี่พีพีอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ จริงๆโปไม่กดดันเลยครับจริงมันแล้วแต่คนมองได้เลยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่โกรธด้วยว่าใครจะตัดสินยังไงครับใช่เพราะว่าเชื่อว่าเราก็ต่างความคิดกัน
อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าเชื่อว่าถ้าเกิดรู้จักโปติดตามผลงานโปจริงๆจะบอกว่าบอกเลยว่าไม่เหมือนต้องรอติดตามไปเรื่อยๆครับว่าจะมีแบบโอกาสใหม่ๆเข้ามาไหมครับแต่ว่าที่แน่ๆก็จะมีพวกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คอนเสิร์ตครั้งนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วไม่ไม่กี่วันนี้แล้ว
โอ้ ก็ เรียกได้ว่าก็เข้มข้นครับใช่ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับตอนนี้เหลือแค่อะไรเล็กๆน้อยๆครับใช่กำลังเร่งเก็บรายละเอียดกันอยู่ครับใช่
สำหรับ part โชว์ของเราเป็นไงฮะ
part โชว์โปมั่นใจว่ามันเต็มที่แน่นอนครับสุดใจแน่นอนอยากให้ทุกคนได้มาดู
เป็นกับเซอร์ไพรส์นะว่าเราจะเห็นความสามารถของเจ็ดแปดเก้าที่จาก
ใช
trainee ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ที่พอมาเป็น part
่ครับใช่ ใช่หรือ อาจจะแบบว่ามีบทบาทใหม่ๆกับ trainee อะไรอย่างงี้ที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ได้ใช่
เออ แสดงว่าอาจจะต้องมีเรื่องใหม่ๆ
อาจจะต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตนี้ครับ
ซึ่งให้กับการทำงานในวงการ T-Pop สำหรับความรู้สึกของอาโป
อะอะไรนะครับ
สำหรับการทำงานในวงการ T-Pop สำหรับอาโปเองความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
อ๋อ อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าเออวงการการการแข่งขันมันสูงเออมีหลายวงมีหลาย
จริงๆใช่ครับใช่จริงๆการแข่งขันก็สูงด้วยครับแต่ว่าด้วยความที่โปเป็นคนที่แบบว่าติดตาม T-Pop หรืออะไรอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วอะครับก็เลยรู้สึกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่วันหนึ่งเราก็ได้มาทำตรงนี้ด้วยครับแล้วก็จริงๆเราก็ไม่คิดว่า มันคือการแข่งขันอะไรในเพราะว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะครับก็เลยคิดว่าแบบ มันไม่น่าจะเป็นการแข่งขันกันขนาดนั้น
แล้วมันกดดันไหมจริงๆแล้ว
เพราะ จริงๆไม่ค่อยกดดันตรงนี้เท่าไรครับใช่
อย่างกระแสตอบรับของเจ็ดแปดเก้าคือมันดีมากมันดีแบบดีแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเราคิดไหมว่าเอ้ยมันแบบว่ามันจะเราจะต้องแบบว่ายังไงถึงจะทำให้ความคาดหวังที่หลายคนจะคาดหวังกับเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโปคิดว่าตอนอ่ะสารภาพเลยตอนแรกโปก็ไม่คิดว่าแบบเจ็ดแปดเก้าจะได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับใช่แต่ว่าพอผลตอบรับมันเกินคาดแล้วก็ดีใจมากๆครับ เหมือนก็เหมือนทะลุเป้าหมายหนึ่งที่เราตั้งเอาไว้แล้วอะครับใช่
โอเคงั้นโปฝากโชว์หน่อยลูก
ก็เดือนเอ่อวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยาเอ้ย เดือนนี้กันยา
เดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้แล้วเดือนแล้ว
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยานี้นะครับก็จะมีคอนเสิร์ตเจ็ดแปดเก้า Special Stage The Time Capsule นะครับแล้วก็ จะมีนี่แหละครับผลงานเพลงเพื่อนไม่สนิทครับได้ฟังได้แล้วที่ Streaming Platform แล้วก็วันที่เก้านี้จะมี เอ็ม วี ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ